ได้เลยบอสด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอที่มีความยาวประมาณ 700 keyword เกี่ยวกับรถถัง T-506 โดยใช้ภาษาไทยทั้งหมดไม่มีหัวข้อไม่มีวงเล็บพร้อมสำหรับการใช้ในวิดีโอแบบ Searchable รถถัง T-506 คือหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเหนือชั้นในการรบด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความเร็วและระบบการควบคุมที่ทันสมัยรถถังรุ่นนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางทหารที่หลายประเทศให้ความสนใจและเริ่มนำไปใช้งานในภารกิจสำคัญมากมาย การออกแบบตัวถังของ T-506 ใช้โลหะผสมพิเศษที่สามารถต้านแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมีระบบป้องกันตนเองอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและทำลายภัยคุกคามก่อนที่จะมาถึงตัวถัง ระบบอาวุธของ T-506 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร ที่พัฒนาขึ้นมาเฉพาะมีความสามารถในการยิงเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้สามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยหรือในเวลากลางคืน T-506 ยังมีระบบลำเลียงกระสุนอัตโนมัติที่ทำให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องโหลดด้วยมือ การขับเคลื่อนของ T-506 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลพลังสูงที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบนพื้นที่ขรุขระประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ระบบช่วงล่างของรถถังยังถูกออกแบบให้สามารถรองรับแรงกระแทกจากพื้นที่ไม่เรียบได้ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพอนิวเมติกช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง ภายในห้องควบคุมมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่สามารถแสดงข้อมูลจากระบบนำทางดาวเทียม กล้องตรวจจับความร้อน กล้องอินฟราเรด และระบบเรดาร์รอบทิศทาง ซึ่งช่วยให้ผู้บังคับการมีวิสัยทัศน์แบบ 360 องศา และสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการผ่านระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสเพื่อรับคำสั่งและส่ง